นี่จ้า อันนี้สิเอามาตั้งจ้า
Mm.
นั่น ห้อยไปแล้วนิดนึงนะคะ มีกู้ดิดมีอะไรน่ารัก นี่
Du inte där. Du inte.
ชาดา สวยงามบ่จ้ะสวยงามบ่เฮ็ดน้ำลูกจ้ะละเลงกันเต็มที่เลย งามได้ส่ำนี้แหละจ้ะ เอา Handstand.
Kolla, apa, apa, apa.
Wow. Apa, apa.
Mamma,
เริ่มแล้วป้าป้าเริ่มแล้วจ้า
släpper mig.
Ja, jag ska hjälpa dig. เริ่มแล้วจ้า เรามาตั้งต้นกรอนกันค่ะ สวัสดีค่ะลุงป้านาอาจ้า นี่ ตั้งต้นสนนะคะ ต้นคริสต์มาส นี่สีขาว เดี๋ยวอันนี้ลูกสิ่งที่ไปซื้อมาวันนี้นะคะ พ่อเกือบได้ไปนอนอยู่คุกคุณนะเปล่าเราดื่มเมื่อคืนนะจ๊ะเราตื่นแต่เช้าเฝ้าตื่นไปซื้อของแต่เช้าไปเจอด่านตำรวจนะคะ ช่วงนี้เขาสิดักจับนะคะย่านพากันดื่มหลายนะคะฉลองหลายนะคะ เป่าเป็นบวกถือเขาจับไปนั่นไปโรงพัก
Oh my God!
Oh my god!
แล้วที่นี่เขาก็เอาเราไปอันนั้น
Oj. Va? Konstigt att det kommer grön.
ไปอันโรงพยาบาลไงไปตรวจอันนั้น
Kolla, grön.
หาค่าของ เรา
Oh my God!
Det är riktig barr.
ว่าเราได้ ดื่มอีหลี บ่หรือมันเป็นมันผิดนำอันนี้
Det måste varit någon svamp.
สรุปมันผิดนำระบบนำอันแนวเป่าจ้ะ
Mamma.
เกือบนอนคุก นี่จ้า อันนี้สิเอามาตั้งจ้ะ
Mm.
จะให้เคนแคนนี่ซื้อมาเยอะแยะเลย
Nej.
เอ้ยเยอะแยะปะไดแยะปะไม่โอ้ยเนาะลูกหลาเอ้ย Du har inga grön baby.
Nej, det fanns inte gröna.
โอเค
Jag letade.
อ่าฮะ Den är god för hänga.
Det fanns bara vit och guld.
Vit och gul อ่ะฮะโอ้ förlåt mig. นี่จ้าอยู่ในนี่อีกนี่ เดี๋ยวเฮาสิมาเดี๋ยวแม่แป้งไปซอยพอแล้วตั้งอ่ะต้นนะต้นคริสต์มาสก่อนเด้อแป๊บนึง นั่น ห้อยไปแล้วนิดนึงนะคะ มีกู้ดิดมีอะไรน่ารัก นี่ คนห้อยอยู่นี่จ้ะ นี่คนก็ช่วยอยู่นี่ แต่ว่าช่วยทำให้เละมากกว่าคุณพ่อช่วยกัน ช่วยกันทำเนาะปีที่แล้วนะอนาถาหลายพี่น้องเอ้ยบ่มีหอดเงินซื้อของขวัญบ่มีผู้ใดได้ของขวัญเลยจ้าเฮ็ดอันต้นคริสต์มาสจังซี่นะบ่มีเงินซื้อนะไปเอาอันผลของต้นสนมาห้อยเอานะมาเฮ็ดเอาน่าสงสารน่าสงสาร ปีนี้ไคแน่นะคะ ได้เงิน YouTube ได้เงิน เฮ็ดงานพอได้เก็บ
Den ska vara Ken.
ได้นู่นได้นี่
Kolla den, det blir så lång.
เฮ็ดนะ
Ljus.
นี่จ้ะ
Så kan ha ju, så kan hålla och sen.
นี่จ้าลูกๆของแม่แป้ง ไปเจอปะปะ
Den.
อ๋อโอเค อ่ะอุ้ยคนตัวช่วยอ่ะเอาไปให้งานได้ลูกแคน อ่ะ so นี่ค่ะชีวิต ช่วยกันก็ให้งาน baby ก็ให้งานกรอน
Inte här. Du inte där. Du inte här. Du inte där.
จักหยังบุ För mittdel det ska ha som känner, jag vet inte var vi lämnar någonstans. อันนี้จะเป็นไฟนะคะ
Ah, smart. Sätter man den så?
Vänta, vänta, ja, vänta för sista.
Nej. Fast sist. Ah.
Eller sista eller gör nu eller?
Vänta, jag måste snyta mig. Jag fattar så.
Oh my God!
Det är damm.
Det är för mig!
Hjälpa mig öppna. เปิดให้น้องหน่อยลูก Öppna för lilla bror först baby. แคนสวัสดีครับลุงป้านาอาก่อนลูกอเล็กซานเดอร์สวัสดีครับก่อนลูก
Det är för mig.
สวัสดีครับ Hänga då baby, hänga.
Hallå!
ว้าวว่าเดน
Oh my God, Lego!
นี่จ้ะ
Lego!
เป็นบ้านอันนี้ เป็นขนม
Siri. Så där är ju stjärnan.
เป็นข้างนะอ๋ออันนี้จะไว้ข้างบนเลยนะคะ นี่เสาร์อาทิตย์วันฝนวันหิมะตกไปเก็บเห็ดบ่ได้ก็นี่แหละจ้ะ แต่แม่บ่ต้องห่วงนะจ๊ะแม่แป้งเก็บคลิปไปให้หลายอยู่จ้ะ ต้องห่วงเลยเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งอีก Det måste upp det, det har upp det mitten.
Så här gjorde vi förra året.
Nej, det har mitten, inte den. Inte den. Ja, men det är inte den.
Perfekt.
Det har mitten, det har de egna.
Nej, det finns inte.
Va? Vänta. Den. Gör det så.
Det var det jag gjorde precis.
Nej, inte dem.
Den är inte mitten nu.
นี่จ้า ชาดา สวยงามบ่จ้ะสวยงามบ่เฮ็ดนำลูกจ้ะละเลงกันเต็มที่เลยงามได้ส่ำนี้แหละจ้ะเดี๋ยวเริ่มซื้อของขวัญแล้วค่ะ นี่แหละภารกิจของคุณพ่อคุณแม่วันเสาร์จ้านี่ป่ะไปชมกันอีกป่ะมาตามมาเด้ออันนี้เรา ทำกรอนเสร็จแล้วเราจะมาต่ออันนี้นะคะ
Så ska man...
Här har vi,
อันนี้
Så ska du klistra.
เกือบ 200นะคะ
här har vi taket.
ประมาณ500 บาทนะ คะ
Jag kan öppna.
Fortified BFB.
500 600กว่าบาทนี่แหละ600กว่าบาทแล้วเงินมันลดเนาะ600กว่าบาทนี่แหละเนี่ยได้กู้ดิสแต่เนี้ยเราจะทำบ้านขนมปังนะคะ Pepparkaka นะคะ Pepparkakahus นี่เราจะ
Du får vara försiktiga med dem så inte de går sönder.
ทำอย่างนี้แล้วก็เอาขนมมาประดับประดานะคะ
Och de behöver man inte ha i ugnen utan de är klara. Var väldigt försiktig.
อเล็กซานเดอร์เอ้ยคือหนาบูดทะลุซีเรียสมากตั้งใจมากเลยอ่ะละเลงเลยลูกแคนคนนี้คือให้มาช่วยแต่ว่ากินขนมหมด แต่ขนมต้องเอามาประดับบ้านนะคะเขากินหมดก่อนเลย
Vi har ju rainbow marshmallow.
Och sen att sådana kan vi klistra på också. Kens favorit apa. Och
Men har redan ätit det.
Det
nej, klistra.
står inte.
Där.
Nej, han har ätit godis.
Den är in,
Ja, men vi behöver inte alla de, ta några stycken.
ดูเต็มปากเต็มคำโอ้
De är små, kolla de är jättesmå, så vi kan klistra några.
โอเค Är det limma nu?
Ska ni bara titta?
Sådär. เอาช่วยกัน
Låta det stå.
Då använder vi där.
Ken, vill du hjälpa?
Och så ta, ja.
Vill du hjälpa? Om du sitter ner, älskling. Så. Måste limma mer eller? En inne, en är ute.
Ska du bara titta?
อ๋อ mamma ska börja เริ่มแล้วจ้ะ ตัวบ้านก่อนแล้วค่อยเอาหลังคานะคะ อันนี้คือตัวช่วยกินขนมที่ว่า
Vi får torka lite först tror jag.
จะเอามาประดับประดา บ้านแล้วก็กินไป
Vi måste värma den.
เกือบหมดกินไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
Så värma den.
Nej, den är bra.
เอา Vill du ha den bara lämna baby? Hjälpa, hjälpa pappa, hjälpa storebror pappa.
Vänta, vi ska tänka nu, Alec, hur vi ska göra. Ska vi sätta på dem?
Så.
Göra den sidan först.
Men det vad är de här?
Oj, jag vet. Det är dem.
Ja, det är taket.
Ja, det är skorsten. Det tar vi sist.
Vänta, vänta. เอา Han stand stånd. Varför inte limpa det för sidan först? Ken!
Inte.
Ken หนีเลยลูก
Gillar du? Och
Ken sätt dig. อ๋อเขา göra då bika.
Med mig.
เอาเมื่อกี้ปิดเสียงนะคะ เอามอนสเตอร์ออกไปก่อน กรี๊ดใหญ่เลย ก่อกวนนะคะ ไม่ได้ช่วยเลย กินขนมอิ่มแล้วก็กวนนะคะ วิ่งมาแล้ว มอนสเตอร์เหรอ เราอะ
Måste, oj. Ta bort den.
Det heter ju dem.
นั่นแม่
Det äter godis.
Man kan äta den.
Ja. Det äter godis.
Jo, jag vet.
Det äter liksom
Andra sidan också, måste andra sidan först.
Den åker ner.
Det heter liksom godis.
Andra sidan redan.
Det är liksom godislim. Man kan äta den.
Nej, varför gör jag så? Varför gör jag så?
Varför du gör så, älskling? De är sönder nu.
Det gör ingenting.
Det räcker. Det gör inget.
Det gör inget, det gör så.
กว่าจะได้นะ พังพอดีอ่ะมามาแม่ดูเป็นบ้านหรือยัง
De sitter ner.
Det gör inget, de kan ha lim.
Det gör ingenting.
Limma på dem.
Så.
Ja, vad fin.
Den åker in. Den måste ut.
Är det klart?
Nej. Det är Alex som gör det.
อันนี้พ่อกับลูกทำใหม่นะพ่อแม่แม่แปงทำพังไปช่วยกด ลงมือแรงไปหน่อย ล้มคืมเลยแม่แป้งอะทำพัง
Den
เออ สวยจัง
fastnar inte Alex.
สวยจังเลย
Kolla, apa, apa, apa.
ว้าว เอาปะสรุปนี่ใครสนุก Vem som rolig?
Alec. Han har ju Alec gjort allt det här och satt alla så och sen apor där.
อืม อืม
Ska vi andra sidan?
Hur använder man den?
Han är nog klar den.
Nästan klar.
Hur använder man den?
Ja, prinsess.
Mm.
Vi ska skriva Alex och Ken på varje sida.